สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดู สิบ เกมน่าเล่นที่เปิดใหม่ในเดือนตุลาคมกันนะครับใครที่กำลังมองหาหรืออยากอัปเดตเกมใหม่ๆเนี่ยก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยครับส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาดูที่เกมแรกกันก่อนเลยกับเกม FIFA ยี่สิบสอง โดยฤดูกาลใหม่นี้ FIFA ได้นำเสนอนวัตกรรมใหม่ในทุกโหมดของการเล่นกันเลยนะ แน่นอนว่าจะช่วยยกระดับให้ตัวเกมนั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ โดยทุกโหมดการเล่นเรียกได้ว่ายกเครื่องใหม่กันทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ ไล่กันตั้งแต่ Next Gen Hyper Motion Technology ครับ ที่จะเอานักเตะฟุตบอลอาชีพเนี่ยมาเล่นแล้วให้ motion เนี่ย capture จริงๆในสนามกันเลยซึ่งก็เป็นครั้งแรกครับที่มีการจับความเคลื่อนไหวแบบเต็มทีมเพื่อสร้างแอนิเมชันใหม่ๆนะ นอกจากนี้ยังรวมเอา สี่พัน ท่าแอนิเมชันใหม่เนี่ยใส่เข้ามาในตัวเกมทำให้นักฟุตบอลเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นแม้จะไม่ได้ครองบอลก็ตาม แต่ข้อจำกัดของเทคโนโลยีนี้ครับคือเขาเนี่ยจะใส่ได้เฉพาะของ พี เอส ไฟว์ แล้วก็ Xbox Series S X นะ ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆนี้ยังคงเหมือนในภาค สองพันยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าเกมนี้ภาพสวยน่าเล่นมากยิ่งขึ้นเลยนะ งานนี้คอบอลพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับฤดูกาลใหม่นี้ เกมต่อไป Far Cry หก อีกหนึ่งเกมชื่อดังจากค่าย Ubisoft ครับที่ครั้งนี้เนี่ยจะกล่าวถึงประเทศสมมุติที่มีชื่อว่ายาราครับ ดินแดนสวรรค์ของเขตร้อนในทะเลแคริบเบียนนั่นเองโดยตัวเกมจะให้เราสัมผัสกับการต่อสู้ของนักรบกองโจรครับ เมื่อพวกเขาเข้าร่วมการปฏิวัติเพื่อปลดปล่อยชาวยาราครับ จากการปกครองอันกดขี่ของจอมเผด็จการอย่างลุงตู่อันดอนคาตินโยนะจ๊ะนั่นเองล่ะครับ อีกทั้งตัวเกมเนี่ยยังมอบอิสระให้ในการเล่นของเราได้พอสมควรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบลอบเร้น หรือจะเป็นการใช้กำลังบุกซึ่งหน้าสามารถเลือกอาวุธและก็วิธีการใหม่ๆได้ครับ ในการเดินทางไปในโลกกว้าง ทั้งการขี่ม้า ขับรถถัง รวมไปถึงสารพัดยานพาหนะที่สามารถประดิษฐ์ขึ้นมาเองได้ด้วย มาพร้อมกับแผนที่ที่กว้างใหญ่ในภูมิประเทศที่หลากหลายครับ ไม่ว่าเป็นฉากในเมือง ป่าเขตร้อน ชายหาดก็ขนกันมาทั้งหมด แถมด้วยภารกิจหลักภารกิจรองครับ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจอีกเพียบ ให้แฟนๆเนี่ยได้หวดกันกระจายอย่างแน่นอน ต่อไปเป็นเกม Back four Blood ยังคงเป็นเกม เอฟ พี เอส Co-op แบบร่วมมือกันนะ แต่คราวนี้ศัตรูของเราจะถูกเปลี่ยนจากซอมบี้ให้กลายเป็น Ridden ครับ หรือปรสิตที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆมันก็แทบไม่แตกต่างจากซอมบี้สักเท่าไหร่นักนะ ภายในตัวเกมเราจะได้โลกเป็นหนึ่งผู้รอดชีวิตครับ เพื่อต่อสู้กับเหล่า Ridden พวกนี้และก็กอบกู้โลกขึ้นมานั่นเอง สิ่งที่แตกต่างไปจาก Left four Dead ครับ คือในครั้งนี้เนี่ยตัวละครจะมีมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้น และก็ไม่ได้มีแค่หล่อเท่หรือเน้นสวยงามเพียงอย่างเดียวนะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยจะมาพร้อมกับความสามารถเบื้องต้น และก็ความสามารถที่ส่งผลต่อทีมโดยตรงเลย ซึ่งก็สามารถปรับแต่งให้เข้าสไตล์ของเราได้ครับ ว่าจะเลือกวางแผนเล่นยังไงสำหรับใครที่รออยู่เนี่ยภายในเดือนนี้ได้จัดกันเลยล่ะครับ ต่อไปเป็นเกม The Dark Picture Anthology House of Ash สำหรับภาคนี้จะมีเรื่องราวที่ฉีกแนวไปจากทั้งสองภาคแรกนะครับ ที่อ้างอิงตำนานผีหรือสิ่งลี้ลับนะครับ โดยตัวเกมนั้นจะมีเนื้อหาอยู่ที่ตะวันออกกลางในปี สองพันสาม นั่นเองครับ เกี่ยวกับการเดินทางไปค้นหาอาวุธเคมีครับ ที่มีการตรวจจับได้จากดาวเทียม และเมื่อไปถึงเนี่ยก็ถูกทหารอิรักเข้าทำร้ายนั่นเองและระหว่างที่รบกันเนี่ยก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่จนได้ครับ จนทุกคนเนี่ยร่วงลงไป แล้วก็พบว่าข้างใต้นั้นมีมหานครโบราณ อารยธรรมของเมโสโปเตเมียครับ ที่ซุกซ่อนมากว่า หกพัน ปี ซึ่งก็มีความเชื่อว่ากษัตริย์นั้นได้ทำให้พระเจ้าไม่พอใจจนเกิดโรคระบาดและก็ความวุ่นวาย จึงสั่งให้สร้างวิหารนี้ขึ้นมา แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดครับสถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้น ทุกอย่างเนี่ยเป็นอันล่มสลาย เช่นเดียวกับวิหารที่ถูกทรายปกคลุมมานับพันปี ซึ่งก็คาดว่าเนื้อเรื่องนั้นต้องเข้มข้นไม่แพ้กับภาคที่มันผ่านมาแน่นอนครับ สำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้รอไปจัดกันได้เลยนะครับ มาดูกันต่อกับเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง สำหรับตัวเกมภาคใหม่นี้จะเซตอยู่ในปี สองพันสี่สิบสอง นะครับ ตามชื่อภาคเลย ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาของโลกที่เกิดวิกฤตการณ์หลายอย่างครับ ทั้งเรื่องการขาดแคลนอาหารน้ำและก็พลังงานต่างๆ ส่งผลให้เกิดผู้อพยพและก็ความวุ่นวายมากมาย โดย Battlefield สองพันสี่สิบสอง นั้นจะใช้เทคโนโลยีใหม่ที่มีการดึงประสิทธิภาพของเกมออกมาให้ได้สูงสุดครับ เพื่อให้ผู้เล่นนั้นได้รับประสบการณ์ของสงครามเต็มรูปแบบ ซึ่งก็จะเป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ และที่เด็ดที่สุดครับคือจะเพิ่มจำนวนผู้เล่นเนี่ยต่อห้องถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนกันเลยนะ แถมระหว่างการเล่นเนี่ยยังมีเรื่องของสภาพอากาศที่สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะตามสนามรบได้อีกด้วย เช่นพายุทอร์นาโดครับที่จะสามารถกวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางให้ลอยอะไรประมาณนี้แหละครับ อีกทั้งตัวเกมเนี่ยยังมีแผนที่ขนาดใหญ่เพื่อรองรับผู้เล่นที่มากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าได้ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ในแบบที่ไม่เคยมีภาคไหนทำมาก่อนเลยนะ ส่วนงานภาพกราฟิกก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า Battlefield นั้นพี่แกจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว รวมไปถึงระบบอื่นๆอีกมากมายครับ ให้คอเกม shooter ยิงกระจายเนี่ยได้หวดกันไฟแลบอีกครั้งเลยล่ะครับ ถัดไปเป็นเกม The Marvel Guardian of Galaxy ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่พัฒนาจากค่าย Square Enix หลายคนก็คงเบาใจกันบ้างนะครับ ว่าตัวเกมนี้จะไม่ได้มาในแนวแอคชั่นเดินยิงทั่วๆไป เพราะนอกเหนือจากเนื้อเรื่องที่น่าติดตามแล้วตัวเกมยังมีระบบอีกหลายอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ โดยเฉพาะระบบของ Dialogue Choice นะที่ถูกใส่เข้ามาทำให้เนื้อเรื่องนั้นไม่ได้เป็นเส้นตรงซะทีเดียวครับ ผู้เล่นสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกเดินไปทางไหนรวมไปถึงระบบการต่อสู้แบบทีมเนี่ยที่จะเข้ามาช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น และก็มันขึ้นอีกเยอะเลย ภายในตัวเกมเราจะได้ควบคุมตัวละครครับ เดินออกสำรวจดวงดาวต่างๆ ได้อย่างอิสระ แล้วก็สามารถเดินลงไปเหยียบพื้นสำรวจทุกซอกทุกมุมได้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในหนังหรือเกมอื่นๆเลยนะ ถึงแม้ว่าฉากอาจจะไม่ได้เปิดกว้างถึงขนาดแบบ Open World ครับ แต่ว่าก็มีขนาดใหญ่เพียงพอให้สำรวจกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ใครเป็นสายเสพเนื้อเรื่องเนี่ยต้องชอบเกมนี้แน่นอนเลยล่ะครับ เกมต่อไป NASCAR สองพันยี่สิบเอ็ด ภาคใหม่ของเกมจำลองการแข่งรถ NASCAR ครับ ที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้โดยตรงมาเลยนะ โดยตัวเกมจะมาพร้อมกับนักขับสนามแข่งและก็ทีมที่อยู่ในรายการของ NASCAR Series สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ขนมาหมดเลย พร้อมด้วยระบบของ Point Boost ครับ ที่เพิ่มเข้ามาให้เราเนี่ยสามารถตกแต่งลวดลายต่างๆของรถได้ และก็สามารถเล่นออนไลน์แบบ Multiplayer ร่วมกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยครับส่วนงานภาพนั้นพัฒนาโดย Unreal Engine โฟร์ ครับ แล้วก็ใช้ Engine Physics เป็นตัวขับเคลื่อนครับ ทำให้ได้งานภาพกราฟิกที่สวยคมน่าเล่นมากๆ งานนี้ขาซิ่งไม่ควรพลาดอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ มาดูกันต่อกับเกม Age of Empire ภาคที่สี่นะครับ เกมวางแผน อาร์ ที เอส ระดับตำนานครับ สร้างอาณาจักรทำสงครามจาก Microsoft นั่นเองสำหรับในภาคล่าสุดนี้ตัวเกมจะพาเราเนี่ยเข้าไปสัมผัสมหากาพย์การต่อสู้สุดยิ่งใหญ่ที่รวมเอาหน้าประวัติศาสตร์ในยุคเก่ามาผสมกับโลกยุคใหม่ได้อย่างลงตัวครับ ภายในเกมนั้นเราจะได้บริหารจัดการทรัพยากร การขยายอาณาจักรผ่านการรบทั้งบนน่านน้ำแล้วก็ภาคพื้นดินครับ ซึ่งในภาคนี้ก็จะมีรัฐสุลต่านเดลีที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะ แล้วก็จะมีหน่วยรบช้างครับเป็นอาวุธสุดยอดของชนชาตินี้ โดยตัวเกมรองรับ mod ไปจนถึง สองพันยี่สิบสอง กันเลยครับ และก็ให้ความละเอียดแบบ สี่ เค อีกด้วย มาพร้อมกับโหมดการเล่นทั้ง พี วี พี และก็ พี วี อี ครับ ที่รองรับผู้เล่นสูงสุดถึง เจ็ด คนกันเลยนะ งานนี้คอเกม อาร์ ที เอส อย่าลืมไปดวลกันล่ะครับ ถัดมาเป็นเกม Rider Republic เกมกีฬา Extreme จากค่าย Ubisoft ครับ ที่จัดว่าน่าสนใจอีกเกมหนึ่งกันเลยนะ โดยตัวเกมนี้รองรับการเล่นมากกว่า ห้าสิบ คนครับ และก็จะให้ประสบการณ์การเล่นที่สนุกที่สุดเหวี่ยงไปเลย ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นไปจนจบการแข่งขันกันเลยครับ ให้บรรยากาศเหมือนว่ากำลังเล่นกีฬา Extreme ในยุค สองพัน ครับ ที่ไม่เน้นความสมจริงมากนัก แต่จะเน้นที่ความสนุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยครับแม้ว่างานภาพกราฟิกของตัวเกมอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการจนถึงระดับแนวหน้านะ แต่ว่าโดยรวมแล้วตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีครับ สีสันสดใสและก็ดูมีชีวิตชีวา เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่แนะนำว่าควรใช้หน้าจอมอนิเตอร์ เอช ดี อาร์ ในการเล่นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าหากปรับ setting สูงสุดเนี่ยสามารถเห็นรายละเอียดของต้นไม้ภูเขาใบหญ้าป้ายและก็หลังบ้านต่างๆได้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบแนว Extreme เนี่ยแนะนำเกมนี้กันเลยนะครับ ปิดท้ายก็ด้วยเกม Metroid Dread สำหรับเกมสุดท้ายนี้ก็เป็นการลงแพลตฟอร์ม Nintendo นะครับ ซึ่งตัวเกมในภาคนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นนักล่าค่าหัวสาวซามุสอารานครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะพาเราไปสำรวจดาว แซด ดี อาร์ นะ โดยมาพร้อมกับระบบการเล็งยิงอิสระ ที่เป็นการต่อยอดจากตัวเกมของภาคที่แล้วนั่นเอง แต่ในภาคนี้ก็ยังเป็นการเพิ่มกลไกในส่วนของการลอบเร้นเข้ามาด้วยครับ ซึ่งเราจะต้องคอยหลบหลีกเจ้าหุ่นยนต์พวกนี้ครับ ศัตรูตัวร้ายที่ไม่สามารถทำลายได้ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะสำหรับแฟนๆของ Nintendo Switch เอาเป็นว่าใครที่มีเครื่องของ Nintendo อยู่เนี่ยก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ครบทั้ง สิบ เกมที่เปิดใหม่ในเดือนนี้กันแล้วนะ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดทั้ง ห้า เกมพร้อมวันวางจำหน่ายเนี่ย ผมจะแปะไว้ให้ที่ใต้ description ใต้คลิปนี้เช่นเคยครับ ชอบเกมไหนไปติดตามดูกันได้ครับ ไปอุดหนุนเขากันได้ครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าบางเกมเนี่ยอาจจะมีโลกเลื่อนก็เป็นได้นะยังไงฝากกดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ